เอาละครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันใน EP 19 วันนี้เราก็จะมาทำ quest วัน เพราะว่าเหมือนว่ามันจะมีของ ได้ของดีนะได้เพชร2แล้วก็สุ่มข้างล่างเนี่ย3อันเนี่ยน่าจะได้เพชรอีก ไปเราไปลุยกันเลยดีกว่า อ๋อ อันนี้ วันนี้ก็ได้แล้ว damage ระยะประชิด บวก 81% เลเวล 15 นะ โอเคมีอะไรบ้าง เพิ่มเพื่อน ไปจุด สีแดงที่อยู่ในแผนที่ เดิน 500 เมตรแล้วก็ ฆ่าซอมบี้15ตัว ใช้โบนัส1ครั้ง ได้เลย มาเหมือนเดิมฟันนี่ โอ้เดี๋ยวลดเสียงก่อน ลืม มา นี่ ฟัน พอดีเลยฆ่าซอมบี้เลยได้ฆ่าซอมบี้ด้วย หมดหรือยัง เพื่อนมีใครเข้ามาบ้าง ผมมีคนหนึ่งอยู่นู่น สุดแมปเลยไป เดี๋ยวโบนัสเราค่อยไปเปิดใช้ตรงที่ ซอมบี้เวลสูงๆกัน วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน วิ่งไป วิ่งไม่ค่อยจะเร็วเท่าไหร่เลยนะขนาดผมอัพ เลเวลนะ อัพ speed นะ อัพ speed ละ อัพ speed เยอะอยู่นะเนี่ย วิ่งได้แค่นี้เอง เอาจะฟันทำไมล่ะไม่มีซอมบี้ก็ฟันมา อะไรวะ ยังอยู่ไหมอ๋อยังอยู่ โหชื่อ อย่างยาว ชื่อนะก็ตั้งให้มัน เพิ่มยากนะ ตั้งง่ายๆสิเพื่อนจะได้เยอะ เนี่ยมาถึงแล้ว ต้องได้ดูใกล้ๆมีตัวอะไร ทีก็ตัวเล็กตัว ใหญ่ผสมกัน อ้าว ใครตีวะเนี่ยกดเพิ่มเพื่อนไม่ติดสักที ไปไหนแล้วล่ะ แล้วอะไรอีก เดี๋ยวนะเพราะว่ามันต้องได้พิมพ์ให้มันถูกเป๊ะๆเลยถึงจะเพิ่มได้ โอ้แค่นี้ก็ยังพิมพ์ไม่ได้เลยทำไมวะเนี่ย ตัวอะไรวะน่ะ นี่ เลขศูนย์หรือมั้งเนี่ย ว่าละเลขศูนย์ นึกว่าตัวโอ โอ้ย ไปเราไปกันต่อ ถูกทางไหมวะเนี่ย มาถูกละ มีอีกไกลอยู่นะ งั้นเดี๋ยวผมตัด ไปตรงซอมบี้เลเวลสูงๆเลยแล้วกันนะครับ เรียบร้อยมาถึงเลยครับวันนี้ก็เปิดใช้โบนัส มาทุกคนเอาใหม่ กีนี้เด้งออก แล้วก็ผมก็เลยว่าจะเปลี่ยนด่านใหม่เลยเนี่ยเล่นด่านนี้เลยแล้วกัน เข้ามาเสร็จละ ภารกิจวันน่าจะเสร็จหมดแล้วนี่กดรับของก่อนนะ แป๊บหนึ่ง รับ ได้เพชร มา ไป ตีซอมบี้อีกสักนิดนึง โบนัสยังไม่ขึ้น เลเวลอ๋อขึ้นพอดี full level แต่เราไปตีไอ้ตัวเวลสูงๆกว่านี้หน่อย เวลจะได้เยอะ ไหนวะ นี่เท่าไหร่37โอ้37ก็ตีแรงนะเนี่ยมันมีครบเพลิงเนี่ย ตีแรงขึ้น38มา เข้ามา สามงามสามคนมาดี เข้ามาดีครับ กลัวที่ไหนล่ะ41จัดไปโอ้อย่างเยอะ อย่างเยอะมาเยอะนี่พี่ก็ไม่ไหวมั้งโอ้ว่าแล้ว ว่าแล้ว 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 พี่มีเกิดนี่ไม่กลัวหรอก มีเกิดอยู่ โอ้มาเยอะนี่ตีแรงแล้วนะตัวเดียวโอ้โห ฟาดโคตรแรง ฟัน อะไรนะเวลได้ 2,000 อีกอะ อะไรวะเนี่ย ให้น้อยอ่ะ ตัวนี้ได้ 4,000 นะ แต่มันตีแรง โอ้โห ด่านนี้มันเยอะเกินหรือเปล่าซอมบี้นี่ เอาวิ่งมาอีก โอ้ไม่ไหวไม่ไหว เยอะต้องมาทีละ2ตัวดิ มาเยอะเกินอันนี้ วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งมาเลยนะ ว่าไง ว่าไงเอ้ย เกือบแตก ด่านนี้ซอมบี้เยอะดีแต่ว่ามัน อยู่เป็น กลุ่มเป็นก้อนเยอะเกิน มาทีละสองทีละสามก็น่าจะไหวอยู่ ฟันฟันนี่สบาย เดี๋ยวหาไอ้ตัวที่มันอยู่ 2-3 ตัวดีกว่า นี่ เข้ามาเข้ามา มาในพุ่มไม้เข้ามา ฟันฟัน นี่ ตายไปซะ ตายไปซะซอมบี้หน้าโง่ ฟัน เก็บของเก็บของ ฟัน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 นี่ อัพอาวุธก่อน อัพทั้งหมดเลย เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ขายนี่หว่า เกือบละ อัพโอ้99แล้วนี่หว่า เอาอีกเวลเดียว เต็มร้อยไหมนะ มาฟัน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  ตัวนี้อีก เอาดาบไปกิน ตายไปซะ นี่นี่เก่งเหรอเก่งเหรอเก่งเหรอ นี่นี่ วิ่งวิ่งวิ่งไปไหนล่ะ วิ่งมานี่ที ตัวนี้อีก นี่เข้ามา ฟันฟันฟัน ฟันฟันฟันนี่ ตัวนี้ ตัวนี้ สองเลยก็ได้นี่ไหวอยู่ ตัวนี้เนี่ยอยู่ตัวเดียวเว้ยอยู่คนเดียวคนเดียว ใส่เลยดิ นี่นี่นี่ตายไปซะ แถวนี้ทำไมมันโล่งจังวะ โอ้มันอยู่ข้างล่างนี่หมดเลย โอ้โห เยอะแยะเยอะแยะ เยอะแยะ ฟันฟันฟัน นี่ ไม่ตีเหรอ อ๋อถือขวานอีก นี่ นี่มีสอง ฟัน เอาดาบไปกิน โอ้ตีแรงตีแรง นี่ โอ้สามตัวสามตัว เห็นไหมโอ้โห นี่ก็เป็น ปึ๊บนี่ไอ้นี่อยู่ตัวเดียวนี่ อยู่ตัวเดียวก็ตายไปดิ ฟันตัวนี้ได้หรือเปล่าวะวิ่งเลยฟันฟันนี่มันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็นเรา มันไม่เห็นเรา ฟันไม่โดนเว้ย ฟันฟันฟันนี่ เฮ้ยไม่เห็นหรอวะ ไม่เห็นหรอวะ นี่ นี่ไงล่ะเอาดาบไปกิน เป็นไงล่ะ 5,000 กว่านะ damage ฟันฟันฟัน เอาละครับทุกคนขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ EP หน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับบ๊ายบาย